สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้แผนภูมิวัฏจักรชีวิต สาระวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันค่ะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ ก็ต้องมาทำความรู้จักกับตัวเราก่อนนะคะ มนุษย์หรือคนนะคะ จะตั้งท้องโดย แม่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ตั้งท้อง 9 เดือนโดยประมาณ คลอดลูกออกมา เมื่อแรกเกิด ลูกจะมีหน้าตาคล้ายพ่อแม่ และแม่จะเลี้ยงลูกด้วยนมค่ะลำดับต่อไปเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว คล้ายๆกับมนุษย์นะคะ ยกตัวอย่างช้าง ช้างจะตั้งท้องประมาณ 18 เดือน ตกลูกครั้งละ1ตัวนะคะ ลูกที่ออกมาจะมีหน้าตาคล้ายพ่อแม่มันตั้งแต่แรกเกิด ช้างจะเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ลูกช้างจะเดินได้เลยนะคะตั้งแต่แรกเกิด วงจรชีวิตของไก่นะคะ สัตว์ใกล้ๆตัวเด็กๆนะคะ คุ้นเคยกันอยู่แล้ว แม่ไก่ตัวเต็มวัย จะออกลูกเป็นไข่นะคะ ไข่เมื่อได้รับการฟูมฟักก็จะเจริญวัยกลายเป็นลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบมีการเจริญเติบโตได้รับอาหาร ก็จะเริ่มตัวโต สีผิวสีขนก็จะเปลี่ยนนะคะ กลายเป็นแม่ไก่ตัวเต็มวัย เป็นวงวัฏจักรชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรียกว่า 3 ระยะการเจริญเติบโตนะคะ วงจรชีวิตแมลงสาบ คุ้นเคยในบ้านเลยนะคะ แมลงสาบจะออกลูกเป็นไข่นะคะ ไข่แมลงสาบจะเหมือนตลับใส่สตังค์นะคะ ในแต่ละตลับเนี่ยก็จะมีไข่อยู่ในนั้นบรรจุอยู่ประมาณ 20-30 ฟอง แต่ไม่ได้คลอดครั้งละตลับนะคะ คลอดครั้งละหลายๆตลับเลย เมื่อได้เวลาอันสมควร แมลงสาบก็จะออกลูกมาจากตลับนะคะ ที่เห็นในภาพ เป็นตัวแมลงสาบสีขาวนะคะ ที่เห็นสีขาวไม่ใช่พันธุ์อะไรนะคะ ตัวมันยังเด็กอยู่ เมื่อมันเจริญเติบโตมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี ไปเป็นสีเข้มๆเหมือนแม่ของมันนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ3ระยะแบบ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะขณะเจริญเติบโต ต่อไปเป็นวงจรชีวิตของกบ อันนี้เป็นการเจริญเติบโตแบบ4ระยะสมบูรณ์แบบนะคะ แม่กบเจริญวัย ก็จะก่อหวอดในน้ำ โดยให้ตัวผู้ปล่อยน้ำเชื้อลงไป เมื่อผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้ว ไข่กบก็จะเจริญเติบโต กลายเป็นลูกอ๊อด ลูกอ๊อดก็จะเริ่มมีขา มีแขน เมื่อเจริญวัยก็จะมีลักษณะ หางของมันจะหดหายไป จากเดิมหายใจด้วยเหงือกก็จะมาหายใจด้วยปอด ร่างกายก็จะเจริญเติบโตขึ้นเป็นระยะระยะจนได้ขนาดใหญ่นะคะ เป็นลูกกบแล้วก็กลายเป็นแม่กบค่ะ วงจรชีวิตของผีเสื้อ ผีเสื้อนะคะจะออกลูกเป็นไข่เหมือนกับกบ นะคะ ผีเสื้อออกลูกเป็นไข่บนใบไม้ จากไข่กลายเป็น หนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อเจริญวัย ก็จะกลายเป็นดักแด้ และจากดักแด้ก็จะกลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย นะคะ นี่คือวงจรชีวิตของผีเสื้อค่ะ คล้ายกับกบนะคะ 4ระยะสมบูรณ์แบบ วงจรชีวิตของยุง ยุงที่นักเรียนพบเห็นทุกวันนะคะ มีหลายประเภทนะคะ ยุงเนี่ยออกลูกเป็นไข่ค่ะ อันนี้เป็นไข่ของยุงลายนะคะ เหมือนเมล็ดข้าวสีดำ ไข่ก็จะเจริญเติบโตกลายเป็น ลูกน้ำ นะคะ ลูกน้ำก็จะ เจริญวัยเป็นตัวโม่ง หัวโตๆนะคะ เกาะอยู่บนผิวน้ำ แล้วก็จะเริ่มมีขามีปีก เดิมหายใจด้วยเหงือก พอมีปีกบินขึ้นเหนือน้ำ ยุงก็จะหายใจด้วยปอด และนี่คือวงจรชีวิตของยุงแบบ4ระยะ วงจรชีวิตของแมลงเต่าทอง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เพราะมีตึกรามบ้านช่องอยู่มากมาย ต้นไม้เริ่มน้อยลง เต่าทองเป็นสัตว์สวยงามนะคะ ออกลูกเป็นไข่ ไข่จะสวยทีเดียวเลยนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ไข่เต่าทองก็จะกลายเป็นหนอนน่ารักเลยนะคะ หนอนของเต่าทองก็จะเริ่มเป็นดักแด้ และดักแด้ก็จะกลายเป็นเต่าทอง เป็นวงจรชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วงจรชีวิตของไหม ไหมหรือเส้นไหมที่เอามาทำตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ได้จากรังไหมนั่นเอง ไหมออกลูกเป็นไข่เต็มเลยค่ะ แล้วเขาจะเอาไข่เนี่ยไปวางตามชั้นนะคะ ไข่ของมันเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวหนอน เมื่อกลายเป็นตัวหนอนเขาก็จะเอาใบหม่อนมาให้ไหมกิน ใบหม่อนเป็นอาหารของไหมนะคะ เสร็จแล้วเมื่อตัวหนอนของไหมอิ่มมันจะกลายเป็นดักแด้นะคะ พอเป็นดักแด้แล้วมันก็จะเริ่มเปลี่ยนรูปร่างกายเป็นหนอนเป็นไหมนี่เองนะคะ มีปีกสีขาวๆนะคะ นี่คือวงจรชีวิตของไหมค่ะ คุณเคยรู้จักกับวงจรชีวิตสัตว์ที่น่าสนใจแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกับความรู้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ